เอาจริงๆ หนูว่าน่าจะตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูชอบอยู่กับเพื่อนผู้หญิงมากกว่าเพื่อนผู้ชาย เราชอบทำอะไรที่แบบเพื่อนผู้หญิงเขาทำที่ไม่ใช่หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราผมสั้นแต่ว่าชอบทำเหมือนเพื่อนที่ผมยาวอะไรอย่างนี้ แค่ไม่รู้คำว่า แอล จี บี ที คืออะไร หรือว่าการที่เราเป็น trans หรืออะไรอย่างนี้ว่าแบบอ๋อแบบนี้คือเรานะอะไรเราก็รู้สึกว่าเราคือเด็กคนนึงทั่วไปที่แบบโอเคมีความที่น่าจะเป็นผู้หญิงในตัวค่ะ เดี๋ยวจีโน่นะคะก็ขออนุญาตไปตรวจร่างกายก่อนนะคะทุกคนสามารถติดตามโน่ได้ต่อที่ในช่องทาง YouTube นะคะ ช่อง G Hero Channel นะคะ ทุกคนฝากไปติดตามด้วยนะคะ จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวจีโน่ก็ขอตัวไปตรวจร่างกายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะคะ ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนตอนนี้จีโน่ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะเพิ่งเข้ารับการตรวจร่างกายนะคะคือจะมีการเจาะเลือดนะคะแล้วก็ไปวัดค่าตับค่าไตอะไรหัวใจอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการตรวจคลื่นหัวใจแล้วก็มีการเอ็กซเรย์ปอดค่ะทุกคนก็ใกล้ถึงวันผ่าตัดมาแล้วนะคะก็ฝากทุกคนรอติดตามชมผลงานครั้งนี้นะคะทุกคนมันอีกอึดใจเดียวแล้วนะคะอย่าลืมติดตามจีโน่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับจีโน่กันอีกแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลเอเชียนะคะ ทุกคนคิดถึงกันไหมล่ะ <laughs> คิดถึงมากคือไม่ได้มาประมาณแบบปีกว่าสองปีเลยเนี่ยวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะคะ ทุกคนว่าหลังการศัลยกรรมแปลงเพศเนี่ยมันจะเป็นยังไง แอบใช้งานมา
แอบใช้งานมา
ค่อนข้างที่จะได้อยู่ก็นะคะก็หลังจากที่ได้ทดลองใช้งานจริงนะคะรู้สึกว่ามันดีซึ่งไม่ใช่รีวิวเราอย่างเดียวนะรีวิวของคู่ของเราด้วยเขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเหมือนผู้หญิงหนึ่ง
ผู้หญิงหนึ่ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะแล้วก็มันชอบตรงความที่แบบน้องอวบอิ่มอะไรแบบนี้เออแล้วก็มีความตอดแบบ เพิ่ม texture ความรู้สึก feeling ให้กับคู่ของเรานะคะก็ happy เขาเราเห็นเขา happy ใช่ไหมมันก็คือแบบ successful ในการที่เราแบบผ่าตัดแปลงเพศครั้งนี้กัน ก็สำหรับชาว แอล จี บี ที หรือเพื่อนๆ แอล จี บี ที ทุกคนนะคะ ซึ่งช่วงนี้ของเราก็คือแพรวพราวมาก คือกฎหมายของเราอาจจะได้สมรสเท่าเทียมเร็วๆนี้นะคะทุกคน ซึ่งสำหรับใครที่อยากข้ามเพศหรือว่าสนใจอยากทำศัลยกรรมเปลี่ยนแปลงหรือรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาที่กับโรงพยาบาลเอเชียได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เขาให้คำปรึกษาดี แล้วก็หนึ่งคือปลอดภัยได้มาตรฐานแล้วก็คุณภาพไม่ต้องไปเสี่ยงที่อื่นดีกว่า แนะนำว่าที่นี่ที่อื่นยังไงไม่รู้แต่ที่นี่ปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็สวยปลอดภัยจีโน่ไว้ใจที่โรงพยาบาลเอเชียค่ะ